จะเป็นพระอริยบุคคล ตัวกูของกู กิเลสอย่างหยาบต้องละได้ก่อน การที่ไปวิ่งวุ่นที่จะละกิเลสเรื่องเกี่ยวกับกามก่อนเป็นเรื่องแรกนี้ ดูจะเป็นความโง่ที่สุด เพราะมันผิดหลักธรรมชาติ ข้อนี้เห็นได้ง่ายจากหลักธรรมะที่บุคคลละแล้วจะเป็นอริยบุคคล เป็นปุถุชนอย่างนี้จะเริ่มละกิเลสอะไร จึงจะเป็นพระอริยเจ้า เป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา ก็ดูสิ อย่างสังโยชน์10ประการ มีอยู่10อย่างนั้น สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามราคะ ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา นี้ สามอย่างแรกคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสนั้น ล้วนตัวกูของกูที่โง่เง่าทั้งนั้น ไม่เกี่ยวกับราคะเลย พระโสดาบันไม่ละกิเลสเกี่ยวกับราคะสิ้นเชิงได้ก่อน กลับไปละสักกายทิฏฐิ คือตัวกูของกูที่หยาบที่เลวที่สุดเป็น number หนึ่ง แล้วจึงละวิจิกิจฉา คือตัวกูที่เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เป็น number สอง แล้วละสีลัพพตปรามาส ตัวกูที่ดันทุรังติดตังอยู่ในความงมงายเป็นอันดับสาม ละได้สามอย่างนี้ก็เป็นพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลโดยสมบูรณ์ในขั้นหนึ่งแล้ว ต่อไปจากนั้นจึงจะละกามราคะ ปฏิฆะ มันเป็นราคะในทางกามารมณ์มาเป็นอันดับที่สี่สำหรับพระอริยบุคคลประเภทที่สามคือพระอนาคามีนั้น พระสกิทาคามีก็ยังเล่นงานมันไม่ได้ จะเล่นงานราคะ ปฏิฆะกันในชั้นพระอนาคามี พระอริยบุคคลอันดับสาม ฉะนั้นราคะคือตัวกูของกูที่ละเอียดยิ่งไปกว่านั้น ไม่เกี่ยวกับกาม คือ รูปราคะ อรูปราคะนั้น พระอรหันต์พวกเดียวเท่านั้นที่จะละต่อไป ละรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา ถ้าว่ากามราคะเป็นเรื่องต้นต่อเบื้องต้นร้ายกาจจนต้องละเป็น number หนึ่งแล้ว มันก็ต้องมารวมอยู่ number หนึ่งไม่ไปรวมอยู่ number สี่สำหรับพระอนาคามีจะพึงละโดยตรง เอามาเป็น number หนึ่งคือสักกายทิฏฐิ คือตัวกูของกู ที่ยกหูชูหางท่วมฟ้าท่วมดินไปเลย ฉะนั้นจะต้องสนใจว่าเรื่องตัวกูของกูนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องปัญหาใหญ่ เป็นประเด็นใหญ่ สักกายะ แปลว่า กายของกู ตัวกู สะ แปลว่า ของกู ของตน กายะ ก็แปลว่ากาย สกายะ สักกายะนี้แปลว่ากายของกู กิเลสหยาบชนิดตัวกูหยาบๆนี้ต้องขูดเกลากันก่อน ต้องมีความแน่ใจในการที่จะละจะฆ่ามัน แล้วเลิกความงมงายที่เคยดันทุรังเอาไว้ด้วยความงมงายเสียด้วย มันเป็นเรื่องละตัวกูทั้งสามข้อ จึงจะเป็นพระโสดาบันขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องกามราคะนั้นมันยังยาก ไม่ใช่ว่าจะมีกันเต็มที่ มันก็มีอย่างพอสมควร พระโสดาบันก็มีกามราคะอย่างนี้ก็มีพอสมควร แต่เขาไม่ถือว่าละได้ แต่สักกายะคือตัวกูหยาบๆเลวๆนี้ต้องละก่อน ทีนี้ถ้าใครไปหลงคิดอยู่ว่า เรื่องราคะเป็นเรื่องต้องจัดการก่อน แล้วก็จะทำไม่ได้ เหมือนกับจับปูใส่กระด้ง มันควบคุมไว้ไม่ได้ ฉะนั้นควรจะหันไปสนใจเรื่องตัวกูของกูก่อน แล้วก็ทำให้มันถอยกำลังทุพพลภาพลงไป แล้วกามราคะมันก็ซาไปด้วย อย่างนี้เรียกว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้หรือปฏิบัติได้ เป็นสิ่งที่มนุษย์จะพึงทำได้ ถ้ามันผิดไปจากเรื่องกฎของธรรมชาติแล้ว มันก็ยาก เรามักจะพูดไปอย่างหนึ่ง ปฏิบัติไปอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับที่เขาแยกเป็นเรื่องฝ่ายทางหลักวิชาและฝ่ายปฏิบัติ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ สามอย่างนี้ ถ้าพูดว่าโลภะ โทสะ โมหะ สามอย่างนี้ อย่างนี้มันคล้ายๆกับว่า โลภะเป็นสิ่งที่ต้องเล่นงานก่อน เป็นสิ่งที่เราต้องเล่นงานมันก่อน แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ มันกลายเป็นว่ามันต้องเล่นงานโมหะก่อน ที่พูดเรื่องสังโยชน์ต้องเล่นงานตัวกูของกู พวกโมหะในรูปของโมหะก่อน คือมันต้องฉลาดพอสมควรก่อน จึงจะไปเล่นงานโลภะหรือโทสะได้ พุทธทาสภิกขุ ที่มาธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง ธรรมะเข้ามาตัวกูออกไป ตัวกูเข้ามาธรรมะออกไป บรรยายเมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2511